ชไนซ์วอลนิทอิงลิชวลลนอยเย้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการชไนซ์วลลนิทอิงลิชวลลนอยวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมามด้วยค่ะพี่พลอยอแขกรับเชิญวันนี้พิเศษมากค่ะน้องเป็นดาราหน้ากล้องนะคะใช่ค่ะน้องเป็นเด็กมากความสามารถ,ารถพูดได้ถึง3ภาษาเลยแหละคะ่ะน้องนะคะเป็นนักสแสดงนำของหนังโฆษณาตัวใหม่ของลิงโกเอชค่ะเรามารู้จักกับน้องกันโตัวเป็นกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบ่าสวัสดีลูกพี่พลอยรู้มาว่าเบ่าเนี่ยพูดได้สามภาษาเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันสามภาษาเลยโอเคไหมโอเคค่ะน่าเริ่มเลยไม่้าเบญาู่นเปล่าไมองห่วงฉนพูดได้ทุกภาษาเลยดังนั้นเร e เริ่มกั t เลยคุณเบญาจะพูด u าษาอื่นหรื o เปล่า f ม่ต้องห่วงฉันพ n ดได้ทุกภา s ย yes Hi, my name is b e a Now I'm 11 years old. My hobbies are I like to dance and I like to sing. 那妹妹，你为什么对不同的语言感兴趣呢？因为学语言是一个很有趣的事情，也可以让我打开我的视角。 Can you share your feeling, why do you like studying at Lingo Ace? I like to study at Lingo Ace because it's made me feel like we're learning and playing at the same time, and the teachers are very kind. I really like to learn with Lingo Ace. Yeah, that's very cool, right? 那在 l i n g u s 学习跟别的地方，或者说在你学校学习有什么区别呢？在 l i n g u s 学习比较好玩，我可以熊卡通游戏学语言，有时候可以上歌，还有这里是可以跟老师面对面学的，有不懂的地方也可以问老师。嗯，真好。是的，学得很开心，压力一点都不大。 不觉得学习太辛苦, May I ask a question? Uh, what do you like to do when you grow up? Mm, when I grow up, I want to be an actress. Wow, that's so amazing. I think like you can go to Hollywood because you can speak multiple languages, right? I hope so. <laughs> so that's why I I would like to learn many languages. So I will be confident when I'm acting. <laughs> 这么说, Can you share the experience when you do the shooting about like the ads with lingoids? Of course, I'm very fun and I'm I think shooting shooting ads it's very interesting and it's it's a thing that I like so I'm very proud of myself. Yes. ิโก้ฝั่งบอกว่าให้น้องเบย่าช่วยขายของหนค่ะชวนเพื่อนมาเรียนใช่ไหมคะใช่แล้วห,หูก็ถ้าใครนะคะอยากพูดได้หลายภาษาเหมือนน้องเบย่านะคะก็แนะนำเลยคะ่ะให้มาเรียนที่ลิงโกเอสนะเพราะว่ามันก็แบบสนุกแล้วก็ตอนเรียนก็เหมือนได้เล่นเกมไปด้วยได้ดูการ์ตูนไปด้วยนะคะแล้วก็แบบว่า เราชื่อหรือว่าทิเชอร์ก็ใจดีมากเลยค่ะทุกคนต้องมาเรียนที่นะคะมาเล่นกับเบย่านะใช่ค่ะมาอัพสกิลเก่งชิวเรียน3ภาษาที่ลิงกอเอสกันเยอะนะคะสมัครเรียนทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษจ,จากลิงก์ในแคปชั่นด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตาม e ีีหน้าหน้าของเรานะคะและพบกันอีกได้ในรายการใ<ค>รช i น e ส e s o l i ิดาน,น,านยบายบาย